ครูค่ะเป็นเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาดน้ำท่วมปอดหัวใจโตลิ้นหัวใจรั่ว ภูมิต้านทานครูย่อมแย่กว่าทุกคนอยู่แล้วเพราะครูแทบไม่มีภูมิเลย เปลี่ยนอวัยวะร่างกายไม่สมบูรณ์ นั่นแสดงว่าภูมิต่ำออกกำลังกายไม่ได้ครูเลือกที่จะดูแลทุกวันไม่ต้องรอเป็นแล้วกินชาชงร้อนเป็นสมุนไพรที่อบแล้วเอาไปตรวจแล้วไม่มีสารเจือปนใดๆทั้งสิ้นไม่มีสารหนูไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีสารประหลอดสารใต้ดินมีน้อยสุดๆกว่าที่กฎหมายกำหนดเยอะมาก คืออยากจะบอกว่าอันนี้คือผ่านอย.ผ่านฮาลาลผ่านทุกอย่างครบมาหมดแล้วกินได้ทุกวันดูแลร่างกายทำไมต้องให้กินตอนร้อนและท้องว่างมันซึมได้ดีความร้อนมันจะซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีมันจะทำให้ธาตุอะไรของคุณตื่นตัวนะคะโอเคไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้กินได้ทุกวันนะส่วนตัวนี้อย่างที่บอกค่ะ แน่นอนค่ะส่วนใหญ่เป็นหัวหัวไม่ได้รักษาแต่มันป้องกันให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงแค่นั้นเองเรามาให้คุณกินเพื่ออะไรคะเพื่อดูแลตัวคุณเองวันนี้อย่ารอให้เป็นหลายคนบอกเอ้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเป็นแล้วก็กินยารักษาฟังนะคุณจะรู้ได้ไงว่าภูมิเราอ่ะมันดีกินมา เจ็ดแปด ปีกินตั้งแต่ต้มเป็นหม้อแม่นาคยันมาเป็นหม้อสมัยใหม่ยันมาทำเป็นซองชา ไปตรวจสุขภาพแล้วนะคะที่โรงพยาบาลเอกชนชั้นนำของโคราชใหญ่สุดในโคราชสรุปค่ะร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงตั้งแต่หัวจรดเท้าปอดตับไตไส้พุงปกติทุกส่วนนั้นอย่ารอให้เป็นแล้วหาอะไรมากินอย่ารอว่าเป็นก่อนแล้วค่อยกินค่อยควักมากินควักมากินจะดีกว่าไหมที่วันนี้ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เลยนี่คือดีที่สุดค่ะเพราะมันไม่ต้องรอป่วยไงมันกินได้เลย